สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube FC ทุกคนเลยครับผม <laughs> มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องตาปู Channel ตาปู Channel วันนี้วันที่1 ธันวาคม ตรงกับหวยรัฐบาลออกพอดี ตาปูป่ามาก้าวครัวกับก้มพามาเข้าครัวดูสีแตงโมสีแดงเสื้อสีแดงวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์วันนี้วันโชคดีวันหวยหัวรัฐบาลหวย ลอตเตอรี่รางวัลที่1ออกแน่นอนเลยตาปูจะถูกรางวัลที่1จะได้ มีเงินเยอะๆ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่1ใบครับซื้อลอตเตอรี่1ใบตั้งแต่ คลิปที่ว่าไปทำบุญวันนั้นน่ะลอตเตอรี่ใบหนึ่งข่าวภาวนาขอให้ถูกรางวัล <laughs> วันนี้มาเข้าครัวทำกับข้าว ทำคะน้าปัดคะน้า <coughs> ปัดคะน้าน้ำมันหอย เราก็มีอะไรบ้างไหม คะน้าล้างน้ำแล้วแช่น้ำเรียบร้อยเสร็จสรรพ กระเทียม อันนี้ก็ว่าด่านเชียงภาษาใต้ด่านเชียงบัวเทียม ดีปลีปีปลีเพชรเพชรลาวชอเพชรเพชรซึ่งกาเครื่องปรุงมีไร น้ำมันห้อยน้ำมันห้อยน้ำมันห้อยนี่คือตัวสำคัญ ซึ่งการใช้อะไรนะ รสดี รสดีนั่นก็คือขาดไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เก็บไว้ก่อน <laughs> เรามาทำกันเลยใส่น้ำมันเรียบร้อยเสร็จสับแล้ว อันดับแรกใส่กระเทียมก่อนนะกระเทียม แล้วก็พริก ให้มันหอมๆว้าน้ำมันเดือดแล้วจ้า ปัดให้มันมีกลิ่นก่อนนะ กระเทียมเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่นี่เลยคะน้า นี่ <laughs> ว้าย นี่เลยค่ะ รสดี ใส่มันเข้าไปแล้วยอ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  <laughs> น้ำมันหอยวะ โห เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ใครอยากจะทำกินก็ไปทำกินนะครับผมคะน้าน้ำมันหอย ไม่มีหมูไม่มีหมูไม่มีกุ้งไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพียวๆ ไม่ต้องชิมอร่อยแน่นอนชัวร์ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องตาปูนะ ผิดพลาดประการใดตาปูขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมดูแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ตาปูด้วยนะกดไลค์ให้ตาปูนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 ง เสร็จแล้วค่ะต่อไปเราก็จะตัดใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะตัดใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่จานดีกว่าเนาะใส่จาน เราจะใส่จาน ต่อปลั๊กก่อนค่ะเดี๋ยวไฟช็อต <laughs> ถอดปลั๊กก่อนไฟช็อต คะน้าน้ำมันหอยของตาปู Channel แบบบ้านๆสไตล์แบบบ้านๆน่ากินมากอร่อยเวอร์ดูปากตาปูนะอร่อยเวอร์แซ่บเวอร์ย่อนหยางย่อนหยางเลยจ้ะพ่อแม่น้องจ๋าอยู่เมืองนอกก็ทำกินได้นะจ๊ะคะน้าค่ะคะน้าน้ำมันหอยนะจ๊ะ สูตรใครสูตรมันสูตรตำกินไม่ต้องใส่อะไรได้อร่อยอยู่กินแบบ พอเพียงอยู่แบบหลังจากกินก็กินนะกินกินกินจริงๆเป็นอะไรที่อร่อยนะ ปลากระป๋องมีเราไม่ใส่จริงๆคือมีแต่ไม่ใส่คืออยากจะกินแบบว่าคะน้าคะน้าอย่างเดียวเข้าใจไหมเข้าใจ feel นี้ feeling แบบ feeling คะน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตักเร็วกว่าแม่เอ้ยแม่ เข้าใจไหม ตักพีอ่ะ วัก ไปตักได้ไหมแม่ เคาะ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  เคาะ เสร็จแล้วจ้าคะน้าคะน้าคะน้าน้ำมันหอยยั่วๆนะจ้าติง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  ไปตำกินกันด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขทุกคนเลยจ้าคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเดี๋ยวหารีโมทก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดชมกับช่องตาปู Channel นะคะน้าน้ำมันหอยจ้า ยั่วๆนะจ้า อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องตาปู Channel นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูติดตาม ชมช่องตาปู Channel ด้วยครับเด้อแล้วก็ <coughs> ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับผมขอบคุณทุกคำติชมขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ตาปู Channel เสือ พลิก รู้เรื่องจบข่าว <laughs> ส่ำนี้เลยจ้า